สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้เราเปิดประตูคอกแพะไว้ แพะแกะของเราก็จะออกมาเล็มหญ้านะคะ แล้วก็ มันก็จะมีต้นพุทรานะคะ หรือว่าต้นบักทันนะคะ เราปลูกไว้เยอะนะคะ เขาก็จะออกมาแทะเล็มกินผลพุทรานะคะ ผลเสียก็คือนะคะ กินเยอะๆมันก็จะท้องเสียนะคะ ไปไปไป อันนี้เป็นแปลงหญ้านะคะ เราปลูกหญ้าไนนะคะ แล้วก็มีเสียบเนเปียบ้างนั่นมาถอนแล้วนะคะ อีหนูตัวเนี่ย นี่นะคะหญ้าไน หญ้าไน ถ้าเป็นซิกแนวนะคะซิกแนวก็ซิกแนวเลื้อยก็จะเป็นหญ้าหวายแดงนะคะ อีสานจะเรียกหญ้าหวายแดง อันนี้เป็นหญ้าไนนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แปลงนู้นนะคะ แปลงแม่พันธุ์ เราซื้อมา10 กิโลนะคะ รวมส่ง280 บาท ท่อนพันนะคะ เป็น ไปไปไป นี่นะคะ แกะน้อย น่ารักมากเลย โตไวมากนะคะ เกิดทีหลังแพะนะคะ แพะยังตัวเล็กอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ออกมาเล็มหญ้าแต่เช้านะคะ การเล็มหญ้าแต่เช้าก็ไม่ดีนะคะ ก็จะมี ไข่พยาธินะคะ ที่ยัง เกาะอยู่ตามนี้นะคะ ตัวพยาธิเกาะอยู่ตามยอดหญ้านะคะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะเอาเข้าคอกแล้วนะคะ พอดีเรา เปิดประตูไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ว่าทำความสะอาดคือ เผานะคะ เผาต้นไม้ที่ต้นกระถินที่เขากินนะคะ กิ่งกระถิน ก็เลยเปิดไว้เลยนะคะ เขาก็จะออกมาแต่เช้าเลยนะคะ มาหาเล็มหญ้านะคะ หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ปล่อยนะคะ ก็จะมีปัญหานะคะ ออกไปข้างนอกหน้านะคะ แล้วก็เลยขังคอกนะคะ มีเวลาแล้วนะคะ หลังจากที่เราเสร็จ จากการทำนาแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เราจะยุ่งๆนะคะ กับการปล่อยวัวเลี้ยงนะคะ วัวเราก็ปล่อยสายๆนั่นแหละค่ะ วัวก็เดินเดินนะคะ ตอนนี้ลูกข้าวขึ้นเต็มนะคะ แพะจะชอบมากเลยนะคะรวงข้าว แต่เราไม่มีเวลาได้ปล่อยเลยนะคะ เจ้าของผู้ชายก็ขี้เกียจปล่อยนะคะขี้เกียจดูแล ตัดกระถินให้กินกันแล้วนะคะ แต่แพะขังคอกมันก็จะอ้วนดีนะคะ ถ้าอาหารเราสมบูรณ์ เดินมากก็ผอมนะคะ ไป อันนี้พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แพะแกะ แกะของเราตอนนี้ก็มี4 ตัวนะคะ คือมีลูกเล็กออกมาตัวหนึ่งแต่เป็นเพศผู้นะคะ สีขาวทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคอกกันค่ะ ไปไปไปเขาคอก ไป ไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เอ้ยไป ตอนนี้ก็ไล่ต้อนเข้ามาในคอกแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสายๆเราถึงจะไปตัดกระถินนะคะ แต่ที่กลับไปบ้านไปทำกับข้าวก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะเป็นการเผากองนะคะ กองไม้นะคะเศษไม้ ก็จะประมาณนี้นะคะ การที่เราปล่อยแพะแต่เช้าก็ไม่ดีนะคะผลเสียนะคะก็จะได้ กินพยาธิเข้าไปด้วยนะคะเราต้องรอให้แดดออกก่อนนะคะฆ่า ให้แพะ ยอดหญ้านะคะให้ พยาธิลงไปในดินก่อนนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เผากองไม้นะคะ